สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Viva นะครับอ่ะสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะ ที่ผมพาไปทำรองเท้า Temp บวกกับพาไป option นะวันนี้ผมจะพามาดูครับ ของดีราคาถูกครับ สำหรับสายกายภาพนะ ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะสำหรับสายกายภาพที่ไม่ได้เล่น auto spell หรือใช้เวทมนต์นะครับ อันนั้นก็คือรองเท้า Temp ตาม stat ครับ เท้า Temp ตาม stat เนาะสายกายภาพสำหรับของผมเป็น Temp Strength ส่วนสายกายภาพอื่นนะครับ คุณจะใส่ AGI หรือ Luck อะไรก็สุดแล้วแต่เอาตามที่ตรงสายของคุณแล้วกัน ส่วนของผมเนี่ยเล่นเป็น Strength นะครับ โดย option ช่องที่ 4 ผมออฟเต็มนะเลเวล7แล้วที่ผมจะบอกว่ามันเป็นของดีราคาถูกสำหรับสายกายภาพคืออะไร นี่ครับ ช่องที่ 3 Runaway Magic เขาบอกว่าเมื่อโจมตีด้วยเวทมนต์ มีโอกาสเล็กน้อยที่จะใช้ Runaway Magic เป็นเวลา 10 วินาที และเสีย SP 200 ต่อวิก็คือเสีย SP 1,000 น่ะ ก็เสีย SP 2,000 คือถ้าผมติดก็คือหมดเลย แต่ประเด็นคือเราไม่ได้ใช้ครับ Runaway Magic เพราะเราไม่ใช่สาย auto spell หรือสายเวท ตอนแรกอะที่ผมคิดซื้อมาครับ เพราะผมคิดแบบนี้แหละ ที่กล่าวให้เพื่อนฟังเมื่อกี้ เฮ้ย เราก็ไม่ได้เล่นสายเวทนี่นา มันก็ไม่ควรจะติดไอ Runaway Magic มันก็จะเป็นการทำ damage ปกติของเรา แต่คราวนี้ครับ มันก็ยังแอบมีข้อสงสัยนิดนึง เพราะว่าผมใส่ปากโป่งอันเนี้ย Deviling อ่ะ มันจะทำให้ศัตรูติด curse เมื่อศัตรูติด curse อะครับ มันจะเป็นตัวแดงๆใช่ไหม แล้วไอ้ skill curse เนี่ยผมไปดูสคริปต์ใน DY Pi เขาบอกว่าเป็น skill ของ wizard นะ ถ้าผมจำไม่ผิดถ้าผิดผมขออภัยนะครับ ผมก็เลยคิดว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า เอามาใช้เนี่ย ถ้าติดขึ้นมาเนี่ย SP ผมหมดเลย ผมไม่สามารถที่จะเวลหรือฟาร์มต่อได้ แต่ผมไปลองมาแล้วครับ มอนติด curse ครับ แต่มันจะไม่ติด Runaway Magic ก็เท่ากับว่ามันไม่มองเห็นการติด curse เป็นสายเวทนะครับ หรือ magic เนาะอ่ะ เดี๋ยวผมพาไปลองที่แมกมาถามไปแมกมาอีกแล้วไปทำไมมอนมันเยอะครับ จะได้เห็นผลที่ชัดเจน และเดี๋ยวผมมาสรุปท้ายคลิป ว่าโอเคไหม เดี๋ยวผมพาแค่ไปลองโจมตีมอนเฉยๆนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเนาะแล้วเดี๋ยวมาสรุปท้ายคลิป อ่ะ ตอนนี้นะครับผมอยู่แมกมาแล้วเนาะผมใส่ของเซตนี้นะ ที่ผมเอาไว้ฟาร์มที่เนี่ยแหละครับ เป็นปกติเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อ่ะ มาผมใส่ Temp Strength Runaway Magic นะ ใส่เข้าไปครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบสัก 1-2 นาทีพอนะครับ แล้วเดี๋ยวผมกอคลิปให้ จะให้ดูตอนมอนติด curse ด้วยครับ ตอนฟาร์มอยู่ติดดีนะครับ พอตอนจะมาทดสอบไม่ติดซะงั้น เนี่ยครับ เห็นไหมมอนจะติด curse อย่างเงี้ย มันก็ไม่ติด Runaway นะครับ เนาะ เห็นไหม มันติด curse แบบนี้ก็ไม่ติด Runaway magic นะครับ ซึ่งถือว่าไม่เป็นเวทมนต์นะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองดูให้อีกหน่อยนะ เดี๋ยวเราไปสรุปที่เมืองกันครับ เนี่ยครับ เห็นไหมมอนมันติด curse แล้วเห็นไหม เราก็ไม่ติดสถานะ Runaway Magic นะครับ ทำให้เรา เหมือนได้รองเท้า Temp คู่นี้มาแบบว่าได้ออปช่อง4มาฟรีๆเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับไปเจอกันที่เมืองไปสรุปกันครับ เรื่องรองเท้า Temp คู่นี้เนาะ มาครับ เรากลับมาที่เมืองกันเนาะ มาสรุปกัน ที่ผมสรุปคืออย่างนี้ รองเท้า Temp คู่นี้ที่เป็นออปช่องที่4เนี่ย ที่เป็น Fighting Spirit เนี่ยครับ ประเด็นคือ ตอนแรกที่ผมหา มันแพงมากครับ ก็คือ 20-25 M บวกประมาณ 7-9 เนี่ยแหละครับ ซึ่งผมเข้าใจนะที่ผมทำคลิปเมื่อวานเลยว่า เอ๊ะทำไมช่องเดียวถึงได้แพงขนาดนั้น เพราะมันใช้เม็ดม่วงในการทำเยอะนะครับ ตั้ง 50 เม็ด แล้วบวกกับคุณต้องไปตีบวกมันด้วยนะครับ เนาะมันถึงจะแรงตามการอัปเกรดเนี่ย ผมได้อันเนี้ยมาโดยที่ออฟห่วยๆเนี่ยผมเรียกว่าออฟห่วยๆนะ แต่มันดีสำหรับการสายกายภาพครับทำให้เราไม่โดน drain HP ออกไปก็ทำให้ผมฟาร์มได้ ตลอด แล้วก็บวกกับ มันทำให้เราอะ ได้ Attack เพิ่มขึ้นจบมอนได้ไวขึ้นครับ แต่สิ่งที่เสียมากคือ มันจะ regen ช้ากว่ารองเท้าที่ผมใส่คือ รองเท้าทองใส่การ์ดมังกรทองนะ ซึ่งก็แลกกันไปนะครับ ได้ damage ขึ้นมาเสียในเรื่องการ regen แต่ถามว่า regen ทันไหมก็ทันครับ เพราะเรามีของดูด SP อยู่บางส่วนเนาะ ก็ เนี่ยครับที่ผมจะบอกคือมันเป็นของดีราคาถูกครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้แค่ช่องเดียวมันแพงมากอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็ต้องเข้าใจคนที่ทำนะ เหมือนที่ผมทำอ่ะ มันมีต้นทุน ผมก็มองว่ามันไม่ได้เวอร์ไป มันทำยากแถมต้องไปตีบวกด้วย ซึ่งมันมีโอกาสแตก ก็ลองหาออฟพวกนี้ครับ เนี่ยออฟ Runaway อ่ะดีมากสำหรับสายกายภาพครับ แต่คุณต้องไม่มีของ auto spell นะ คุณต้องเช็คตัวเองก่อนนะครับ ว่าไม่มีเนาะ เพราะว่าผมเห็นท่านหนึ่งทำคลิป Shadow ครับเขา auto spell Meteor เนี่ยเขาโดน drain SP ออกไปจนเกลี้ยงเลยนะครับ ซึ่ง Runaway มันจะมองเห็นแบบนั้นคือเป็นการโจมตีด้วยเวทมนต์นะครับ แต่ถ้ายังเป็นสายเราเนี้ย สายพวกผมหรือแอดปั่นน่ะ ก็ผมว่า Runaway Magic เป็นของดีครับ ถามว่าสนนราคาเท่าไหร่ อันเนี้ย 3M ครับ ผมไปจับมาที่พร 3M คุณลองหาดูดีๆ มันก็ราคาราวๆนี้แหละคงไม่ถูกกว่านี้แล้วคุณ มันก็คงสุดเท่าประมาณนี้แหละครับ ลองดูนะครับ เอาไว้เป็นทางเลือกแล้วกันสำหรับคนที่อยากใส่รองเท้า temp ตาม stat ของเพื่อนๆ และก็คนที่เป็นสายกายภาพเดินตีหรือใช้ skill กายภาพตีอย่างเงี้ยครับ มันก็เหมาะครับ แถมราคาถูกด้วย วันนี้ก็มาบอกไว้เท่านี้ครับ เป็นความลับนิดหน่อย เผื่อไม่ต้องไปหาของแพงหลัก 10M 15M นะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปนั่งทำเองแบบผมด้วย ซึ่งมันจะสุ่ม op เนาะได้ดีหรือไม่ดีเนี่ย เราก็ไม่รู้อีก เราลองมาซื้อใส่อย่างเงี้ย option ช่อง 4 สุดเต็มที่ แล้วช่อง 3 เป็น Runaway work ครับสำหรับผม โอเค เพื่อนๆลองพิจารณาดูนะครับว่าเหมาะกับเพื่อนๆไหมเนาะให้คลิปเนี้ยเป็นคำตอบไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับผมมันเหมาะครับ ถ้าชอบหรือถูกใจยังไง ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Viva ด้วยนะครับ และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ส่วนวันนี้จากลากันไปแล้ว สวัสดีครับผม